สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนที่สนใจหมากรุกสากล วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้รูปเปิด Vienna Gambit ด้วยกัน จะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยครับ
และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆกันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้รูปเปิด
สวัสดีค่ะ
Vienna Gambit ด้วยกันนะครับ ก็เป็นรูปเปิดที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นรูปเปิดเมื่อเราเดิน หนึ่ง อี สี่ นะครับ แล้วก็ฝ่ายดำเดิน อี ห้า นะครับ จากนั้นเราเดิน Knight ซี สาม นะครับ เป็นตาที่สองนะครับ ในchannel ของเรานะครับ ผมได้แนะนำคลิปรูปเปิด Vienna Game นะครับ โดยมี Move Order เริ่มจาก Bishop Opening ในตาเดินที่สองนะครับ นั่นก็คือ Bishop ซี สี่ นะครับ
โอเค
จากนั้นเราจะเมื่อฝ่ายดำเดิน Knight เอฟ หก Attack Pawn ที่ อี สี่ นะครับ เราเดิน ดี สาม แล้วก็จากนั้นเราจะมีการเดิน Knight ซี สาม ทีหลังนะครับ แล้วก็ค่อยเดิน เอฟ สี่ นะครับ อันนี้เป็นรูป Vienna Game นะ แต่ว่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูรูปเปิดที่เรียกว่า Vienna Gambit นะครับ โดยในตาเดินที่สองนะครับ เราเดิน Knight ซี สาม นะครับ ทีนี้ฝ่ายดำนะครับก็จะเดิน main main line นะครับ จะเดิน Knight เอฟ หก นะครับ เป็นตาเดินที่สองนะครับ แต่ว่าเมื่อเราดูเกมใน Database นะครับ เราก็จะเห็นว่าอันดับรองลงมาก็จะเป็นเดิน Knight ซี หก นะครับ แล้วก็จะมี ดี หก นะครับ จะเป็นตาเดินที่ passive ซึ่งก็ไม่น่ากลัวนะครับ เมื่อเราเล่นเป็นขาวนะครับ
ครับผม
แล้วก็อีกตาเดินหนึ่งคือ Bishop ซี ห้า นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับ ก็มีเพื่อนๆของเรานะครับ ขอเข้ามาด้วยว่าอยากให้แนะนำรูปของฝ่ายดำนะครับ เวลาที่เจอ Vienna Gambit นะครับ ว่าต้องเดินอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำลายคร่าวๆให้นะครับ ซึ่งจริงๆผมอยากให้เพื่อนๆเดินเป็นขาวมากกว่า แล้วก็ตัวผมเองนะครับ ผมไม่ได้เดิน อี ห้า รับ อี สี่ นะครับ ในการเล่นเป็นหมากดำนะครับ ก็เลยจะไม่ชำนาญเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะพยายามแนะนำตาเดินที่คิดว่าเดินแล้วฝ่ายดำสามารถเล่นได้โอเคนะครับเอาละครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
เจ๋ง
Vienna Gambit นะครับ เริ่มจากฝ่ายขาวเดิน อี สี่ ดำเดิน อี ห้า นะครับ แล้วก็เราเราเดิน Knight ซี สาม นะครับ ทีนี้ main line นะครับ ฝ่ายดำเดิน Knight เอฟ หก นะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะมาดูตาเดินอื่นๆนะครับ เริ่มจากตาเดินที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างเช่น ดี หก นะครับ ดี หก ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆว่าฝ่ายฝ่ายดำนั้นเดินทรงที่ solid นะครับ แต่ว่าข้อเสียคือ Bishop ที่ เอฟ แปด นั้นก็จะติดอยู่ในโครงสร้าง pawn นี้นะครับ ซึ่งในบางรูปฝ่ายดำจะสามารถเอา Bishop มาที่ ซี ห้า ได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูกรณีต่อไปนะครับ ในกรณีนี้นะครับ เราก็เดิน เอฟ สี่ นะครับ ในตาเดินที่สามนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าฝ่ายดำ accept นะครับ ในการกิน pawn เข้ามา เราจะขึ้น Queen มาที่ เอฟ สาม ก่อนนะครับ attack pawn ที่ เอฟ สี่ นะครับผม จากนั้นฝ่ายดำอาจจะขึ้น Knight ซี หก เราขึ้น Knight G มาที่ อี สอง นะครับ ฝ่ายดำมีตาเดินที่น่าสนใจคือ Queen มาเช็คที่ เอช สี่ นะครับเราหลบ
เช็คซะเลย
King ที่ดี หนึ่ง Knight อี ห้า ไล่ Queen นะครับ เรากิน pawn นะครับ จะเห็นว่าในลักษณะนี้ถ้าเกิด King เราไม่ได้เข้าป้อมนะครับ แต่ว่าเราจะเห็นว่าฝ่ายดำนั้นสูญเสีย pawn ที่ center ไปนะครับ โดยเขาเอา pawn E กินกับ pawn F นะครับ ในตอนนี้ถ้าเกิดว่าฝ่ายดำแลกนะครับ เอา Queen มาแลกแบบนี้ ฝ่ายขาวได้เปรียบในเรื่องของ center นะครับ โดยในตาต่อไปเราอาจจะเดิน ดี สี่ ได้ tempo ไล่ knight นะครับถ้าฝ่ายดำพัฒนาตัวอย่างเช่น Bishop มาเช็คนะครับ แล้วก็แค่ขึ้น Bishop มาปิดนะครับ ก็เราก็จะได้ทีเดินนะครับสมมติว่าดำกินนะครับ แล้วก็อาจจะกินด้วย knight หรือว่ากินด้วย king ก็ได้นะครับ ทีนี้ก็ไม่น่ากลัวนะครับ ในเมื่อเราแลก queen ไปแล้วแล้วฝ่ายขาวได้ control center ในลักษณะนี้ขาวก็น่าจะโอเคนะครับ แต่ผมคิดว่าฝ่ายดำน่าจะไม่กิน pawn เข้ามานะครับ ถ้าเกิดเป็นลักษณะที่ฝ่ายดำเดิน ดี หก ลักษณะนี้นะครับ ฝ่ายดำก็
Okay.
อาจจะเดินแต้มอย่างเช่น Knight ซี หก นะครับ แล้วขึ้นตัวธรรมดาครับใน เอฟ สาม แล้วก็ขึ้นตัวตามหลักนะครับ ขึ้น Bishop ซี สี่ หรือ Bishop บี ห้า นะครับ แล้วก็ Castle นะครับ แล้วก็เล่นไปแล้วกดดัน pawn ที่ตำแหน่ง อี ห้า นี่นะครับ ซึ่งเป็นแต้มที่ไม่น่ากลัวนะครับ เมื่อเราเล่นเป็นฝ่ายขาวนะครับ อ่าเราผ่านไปก่อนนะครับ ในตาเดินที่ สอง ถ้าฝ่ายดำเดิน Bishop ซี ห้า นะครับ ในลักษณะนี้เราก็เดินเหมือนเดิมนะครับ เราพยายามที่จะเดิน aggressive นะครับ เดิน pawn เอฟ สี่ นะครับ attack pawn ที่ อี ห้า นะครับ ก็เป็นการตั้งคำถามว่าฝ่ายดำจะทำอย่างไรนะครับ จะกินเข้ามาไหมหรือว่าจะ defend pawn นะครับ ในตอนนี้ถ้าเกิดฝ่ายดำเอา queen มาเช็คก็ไม่น่ากลัวครับ เราก็เดิน จี สาม ธรรมดานะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับเมื่อเราเดิน
จัดว่าจ๊าบ
pawn เอฟ สี่ ขึ้นมาให้เราคิดถึงตานี้เสมอนะครับ ฝ่ายดำจะมี trick นะครับ เดิน queen มาเช็ค เดี๋ยวเราจะมีลายที่ฝ่ายดำเดิน queen มาเช็คแล้ว king เราต้องอยู่กลางกระดานครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาดูกันต่อก่อนนะครับ ในตอนนี้เมื่อฝ่ายขาวเดิน เอฟ สี่ นะครับฝ่ายดำมีตาเดินหลายกรณีนะครับ เรามาดูกรณีที่ฝ่ายดำกิน pawn เข้ามาก่อนนะครับ pawn กิน pawn นะครับ เราเดินขึ้น knight นะครับ เอฟ สาม เราเตรียมที่จะเดิน ดี สี่ นะครับ Control Center ไล่ Bishop ที่ ซี ห้า ด้วยนะครับ ฝ่ายดำอาจจะเดิน Knight ซี หก นะครับ เราเดิน ดี สี่ นะครับ ในตอนนี้เราถ้าฝ่ายดำอถอดรูปมานะครับเขาจะมีแต้มที่จะสามารถนำมาสู่การเล่นที่ค่อนข้างจะน่าสนใจของฝ่ายดำคือฝ่ายดำจะเอา knight กินนะครับ แล้วก็ knight กิน queen check นะครับนี่นะครับ เราไม่มีตา pawn มาปิดนะครับ เพราะว่าถ้าเราเดิน pawn ลักษณะนี้ฝ่ายดำจะมีแต้ม กินเข้ามานะครับ แล้ว ทีนี้เราจะ กินกลับไม่ได้นะครับ เพราะว่า rook ของเราโดน pin อยู่นะครับ
Wow.
โดยถ้าเรา pawn กินนะครับเขาก็ queen กิน rook นะครับ ถ้าเราเดิน knight กลับมา attack queen นะครับเขาจะมีแต้ม pawn G สอง check นะครับ แล้วก็เมื่อเรากิน queen เขากิน rook แล้วได้โปรโมทเป็น queen ในลักษณะนี้ก็ฝ่ายดำก็ดีกว่านะครับ ดีสุดนะครับ king ต้องมาที่ อี สอง นะครับ มาอยู่กลางกระดานแล้วก็ฝ่ายดำมีแต้มที่น่าสนใจก็คือ pawn มาที่ ดี หก นะครับ เปิดทางให้บิชอปมาเช็คนะครับ ซึ่งยังไม่ใช่แต้มที่ดีสุดนะครับ แล้วผมคิดว่าผู้เล่นฝ่ายดำถ้าไม่ได้ศึกษามาก่อนเขาอาจจะไม่เดินแต้มที่ดีสุดนั่นคือแต้ม pawn ดี ห้า นะครับ ซึ่ง aggressive กว่านะครับ เมื่อฝ่ายขาวกิน pawn bishop check นะครับ knight ปิดจากนั้นบิชอปกิน pawn กินแล้วก็ queen มาเช็ค ที่ เอฟ สอง นะครับ แล้วก็จะเป็นการลูกล้อเสมอกันนะครับ เพราะว่า ฝ่ายขาวนั้นไม่มีตาที่จะหนีตาเช็คได้อย่างเช่น King ดี สอง อ่าฝ่ายดำอาจจะไล่ knight ก่อนหรือว่าแม้แต่เอา queen มาเช็ค ที่ ดี สี่ นะครับ เราจะอยู่ใน อ่ารูปที่ฝ่ายดำนั้นหาเสมอได้เลยนะครับ
อย่างนี้นี่เอง
ดังนั้น แต้มที่ฝ่ายดำเดิน ดี ห้า นั้นเป็นแต้มที่ ดีที่สุดนะครับสำหรับตำแหน่งนี้ แต่ว่าถ้าฝ่ายดำนั้นไม่ได้ถอดแต้มนี้มาเขาก็อาจจะเดิน พอมาที่ ดี หก นะครับ ธรรมดาแล้วก็เตรียมที่จะบิชอปมาเช็คนะครับ ดีสุดของเราคือเอาเดิน knight ก็มาปิดนะครับ แล้วก็แถมจังกดดันไล่ queen ที่ เอช สี่ นะครับ จากนั้นเราก็มีแต้มหนึ่ง ต่อไปเราอาจจะเดินบิชอปกิน pawn นะครับ knight ขึ้นมา ดี ห้า เตรียมจะคร่อม อ่า king แล้วก็ rook ที่ เอ แปด นี่นะครับอ่าเรา มาดูรายอื่นๆกันนะครับ
ลุยเลย
อ่าทีนี้เรามาดูแต้มที่คนนิยมเดินมากกว่านะครับ เราดูไปสองลายแล้วนั่นก็คือ Bishop ซี ห้า แล้วก็ แต้ม ดี หก นะครับ ซึ่งเป็นแต้ม passive แต้มที่น่าสนใจอีกแต้มหนึ่งนะครับ ก็คือฝ่ายดำจะเดินใน ซี หก นะครับ แล้วก็ในตอนนี้ฝ่ายขาวมีทางเลือก สอง วิธีนะครับ ที่ผมจะแนะนำก็คือทางเลือกแรกนะครับ เราจะนำไปสู่รูป Vienna Game หรือว่า Bishop Opening ที่ผมได้แนะนำในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเราจะเดิน Bishop ซี สี่ จากนั้นฝ่ายดำเดินใน เอฟ หก เราเดิน ดี สาม นะครับ แล้วก็จะ transpose เข้าสู่รูปที่ผมได้เคยแนะนำให้เล่นนะครับ
โอเค
อ่านี่นะครับก็เป็นทรงนี้ แล้วเราก็อาจจะขึ้น Knight อี สอง หรือว่า Knight เอฟ สาม หรือว่าแม้แต่ อ่า เอฟ สี่ ในอนาคต Bishop อ่ามาที่ จี ห้า หรือว่ามาที่ อี สาม ดี สอง แล้วแต่กรณีนะครับ ว่าฝ่ายดำจะเดินอะไร ถ้าเป็นกรณีนี้ฝ่ายดำดีสุดอาจจะเดิน knight มาไล่บิชอปนะครับ แล้วก็ขึ้น knight นะครับ knight ผูกปล่อยให้ฝ่ายดำกินบิชอปที่ ซี สี่ ได้นะครับ โดยเมื่อเขากินแล้วเรากินกลับด้วย pawn ไอเดียของเราคือเราจะ control ตำแหน่ง ดี ห้า นะครับ จะเห็นว่าฝ่ายดำจะไม่สามารถยิง pawn ดี ห้า ออกมาได้นะครับ แล้วอนาคตเราอาจจะขึ้น knight bishop จี ห้า castle นะครับ knight จี สาม มาอยู่ที่ จี ห้า ในลักษณะนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ดีสุดฝ่ายดำอาจจะเดิน bishop ซี ห้า นะครับ castle ดี หก นะครับ เปิดทางให้ bishop ออกมาใช้งานนะครับที่ อี หก หรือว่า จี สี่ ขึ้น queen นะครับ ดีสุดในตานี้นะครับ หลีกเลี่ยงตา pin ด้วย แล้วก็ยัง protect pawn ที่ ซี สี่ กรณีที่ฝ่ายดำเดิน bishop อี หก นะครับ castle bishop จี ห้า นะครับ แล้วก็นี่นะครับ เรา pin knight ที่ เอฟ หก เตรียมที่จะเดิน knight มาโจมตีทำลายโครงสร้าง pawn ของฝ่ายดำ ฝ่ายดำรีบเดิน เอช หก ไล่ bishop bishop ถอยมาที่ อี สาม กินแลกกันนะครับ นี่นะครับ ก็ queen มาอยู่ที่ตำแหน่ง ดี สาม นั้นมีประโยชน์ในการกินกลับนะครับ โดยไม่ต้องกินกลับด้วย pawn
Sound good to me.
ก็ในลักษณะนี้ฝ่ายขาวก็โอเคนะครับ เรา control บริเวณ ดี ห้า นะครับ อนาคตเราเดิน rook มา แล้วก็ queen สามารถสวิงมาที่ จี สาม เอฟ สี่ อ่าในลักษณะนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่เดิน Bishop ซี สี่ นะครับ เหมือนในกรณีที่เราเล่นอ่า Vienna Game หรือ Bishop Opening นะครับ เราเดินด้วย เอฟ สี่ นะครับ ในตาเดินนี้ ถ้าฝ่ายดำ accept นะครับ แล้วก็ยังมีไอเดียที่จะ Queen มาเช็คที่ เอช สี่ นะครับ เราเดิน ดี สี่ นะครับ ปล่อยให้ฝ่ายดำเช็คนะครับ เช็คเราขึ้น King นะครับที่ อี สอง อ่าดูเหมือนจะไม่ไม่ดีนะครับ ปล่อยให้ King เรานั้นอดเข้าป้อม แต่ว่าในในเบื้องต้นนี้เราได้ Control Center นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีทีเดินในการเดิน Knight เอฟ สาม มาเช็ค เออไม่ไม่ได้เช็คครับ เดินมาไล่ Queen นะครับ เหมือนกับกรณีที่เราเห็นก่อนหน้านี้ ฝ่ายดำเดิน ดี หก นะครับ ไอเดียเนี่ยครับ Bishop จี สี่ ครับที่นิยมนะครับ แล้วก็เราขึ้น Knight เอฟ สาม Bishop จี สี่ Bishop กิน pawn ที่ เอฟ สี่ แล้วก็ฝ่ายดำ castle นะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือ King มาที่ อี สาม นะครับ มีอีกตาเดินหนึ่งนะครับ ที่ผมเห็นบางคนเขาแนะนำให้เดินครับ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นตาเดินที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคือเดิน pawn มาที่ จี สาม นะครับ มาไล่ Queen นะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเดิน Bishop จี สอง King เอฟ สอง อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อหลบตา pin นะครับ แต่ว่าตอนนี้จะไม่ดีเพราะว่าฝ่ายดำเขาจะมีแต้มก็คือเดี๋ยวเขาจะถอย queen มาที่ เอฟ หก นะครับ แล้วก็มา attack pawn ที่ ดี สี่ นะครับ ในนั้นตอนนี้ไม่ฟังก์ชันเพราะว่าโดน pin อยู่นะครับ ก็จะมีปัญหาฝ่ายดำนั้นได้ทีเดินนะครับผมก็เลยไม่ได้แนะนำตอนนี้เราแนะนำให้เดิน King มาที่ อี สาม แทนนะครับฝ่ายดำเดิน Knight เอฟ
โอเค
หก อ้อถ้า Knight เอฟ หก เรากิน Queen ครับไม่ได้นะครับ ดังนั้นฝ่ายดำเขาอาจจะเดิน Bishop กิน Knight ก่อนนะครับ แล้วก็ Queen กิน Bishop จากนั้นเล่นกันได้นะครับ โดยที่ เดี๋ยวเราจะมีแต้มอย่างเช่น pawn จี สาม Bishop ขึ้นนะครับ แล้วก็ king สามารถกลับมาที่ เอฟ สอง มาที่ จี หนึ่ง ได้อนาคตหลังจากเดิน rook มา control บริเวณ center นี้นะครับ เราจะเห็นว่าหมากของฝ่ายดำนั้นยังพัฒนาไม่เสร็จสิ้นนะครับ เราเหลือแค่เดิน Bishop เอฟ หนึ่ง มาที่ บี ห้า หรือแม้แต่ ซี สี่ ดี สาม นะครับ แล้วแต่กรณีนะครับ ฝ่ายดำนั้นยังต้องเดินอีกหลายทีนะครับ เพราะว่าเขาเสียเวลาในการเดิน queen ในช่วงต้นเกมนะครับ โอเค ในลักษณะนี้เราก็เล่นกันได้ ทีนี้เรามาดู main line กันต่อนะครับ